อยู่ด้านหลังจะมาช่วยทุกท่านนะคะถ้าหากว่าไปเก็บข้อมูลตามบูธต่างๆแล้วยังไม่จุใจเดี๋ยวต้องรอฟังค่ะ หลายๆท่านเนี่ยนะคะก็ติดตามรายการของคุณยุทธนามาทั้ง สามสี่ รายการเลยใช่ไหมคะก็เป็นแฟนประจำแล้วก็ คุ้นกันนะคะคุณยุทธนาก็จะทักทายรู้จักเหมือนเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันเลยนะคะก็บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะเอ่อค่อนข้างเป็นอะไรที่น่ารักมากแล้วคุณยุทธนาเองก็บอกว่าประทับใจมากกับการจัดสัมมนาครั้งแรกของคุณยุทธนาเองนะคะที่บอกว่าชงเองกินเองวันนี้ เป็นอะไรที่ น่าประทับใจจริงๆนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านผู้มีเกียรติด้านนอกก็คงจะเริ่มทยอยกันเข้ามาด้านในแล้วนะคะ หลายท่านช่วงที่พักพักเบรกเนี่ยก็ได้ไปตรวจสุขภาพกันนะคะของทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นเขาก็มีศูนย์หัวใจมาตรวจวัดความดันคลื่นหัวใจให้นะคะก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูแลเรื่องของสุขภาพหัวใจกันด้วยนะคะและถ้าหากว่าใครสนใจเรื่องของสุขภาพแล้วก็กลัวว่าอุ้ยเรื่องของโรคหัวใจเนี่ยจะมาถามหาหรือเปล่าเพราะว่าคนไทยเป็นกันเยอะมากนะคะในช่วงสัมมนาช่วงสุดท้ายของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพล้วนๆเรื่องของโรคหัวใจ จะมีสัญญาณอะไรบอกเหตุเราแล้วก็จะเตรียมการรับมือกันยังไงเดี๋ยวอดใจสักครู่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะเนี่ยช่วงนี้ท่านผู้มีเกียรติก็เข้ามากันค่อนข้างจะเต็มแล้วนะคะ แอบกระซิบนิดนึงคุณผู้ฟังคะ วันนี้สิบสองธันวาคมเป็นวันที่พวกเราแฟนๆของรายการของคุณยุทธนาเนี่ยนะคะมารวมกันตรงนี้แล้วก็มาฟังการสัมมนาดีๆกัน วันนี้คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าเป็นวันดี ของแฟนๆรายการท่านหนึ่งเพื่อนๆของเรานะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดค่ะใครที่รู้ตัวนะคะว่ามีวันคล้ายวันเกิดวันนี้กรุณายืนขึ้นนิดนึงนะคะ ค่ะ วันนี้วันเกิดแต่สละเวลามาอยู่ร่วมกับเรานะคะเพราะฉะนั้นทางรายการนะคะแล้วก็ทางบริษัท ดี ซี Creation นั้นขอเอ่อ Happy Birthday ด้วยนะคะขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
祝你生日快乐，
ขอเชิญพี่ยุทธนาด้วยนะคะ
祝你生日快乐，祝你幸福，祝你健康，祝你前途光明，祝你生日快乐，
ภาคภาษาจีน ค่ะ
祝你生日快乐，
คุณธัญญาสัจภาพพิชิตนะคะ
祝你幸福，祝你健康，有个温暖家庭。
ค่ะพี่ธัญญาเป็นแฟนรายการรายการไหนคะที่ฟังเป็นประจำรายการทองค่ะฟังมา
ก็รายการทองนะคะ
ครับ
นานยังคะ
ก็สักเดือนเดือนสองเดือนเองค่ะ ค่ะ
ครับเมื่อเมื่อเมื่อกี้ผมมาไม่ทันนะฮะ เอ่อ Happy birthday to you ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะ
ปีนี้เท่าไหร่ครับสิบแปดหรือสิบเก้าครับพี่
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบห้านะฮะ นะฮะ
กับหัวกับหัวค่ะ
ครับเอาละครับขอเชิญคุณปุ๋ยนะครับให้คุณปุ๋ยเลยนะฮะ
มอบของรางวัลนะคะอ่าค่ะเป็นตัวแทนนะคะของทางรายการแล้วก็ของทาง
ครับ
ดี ซี Creation นะคะขอให้พี่ธัญญามีความสุขสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะแล้วก็ได้กำไรจากการลงทุนในทองตลอดไปนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับมีความสุขนะครับมีความสุขครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะช่วงนี้ก็เชิญพี่ธนาเลยนะคะสำหรับช่วงการสัมมนาช่วงที่สองค่ะ
ครับ ครับขอบคุณนะครับ นะครับที่ที่อยู่ด้านนอกนะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับยังมีบางส่วนที่ตอนนี้กำลังตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอยู่นะครับฉะนั้นพอจบเบรกนี้แล้วเนี่ยฟังแล้วเอ๊ะหัวใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่าตัดสินใจได้แล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับเดี๋ยวมีตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ตรวจนะครับ มาถึงวงที่สองของวันนี้ครับในสัมมนา Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมนะครับวงแรกก็ถกเถียงกันนะครับว่าตกลงแล้วหุ้นกู้ ทองกองทุนอสังหาเอ๊ะจะลงทุนอะไรดีปีห้าสามนะฮะใครคิดว่าทองดีที่สุดปีห้าสามยกมือฮะ มีไหมฮะทองครับ มือลงครับ ทองนะฮะแล้วหุ้นกู้แล้วครับหุ้นกู้ยกมือครับ มีไหมฮะหุ้นกู้ไม่มีเลยแล้วกองทุนอสังหาริมทรัพย์ครับมีไหมครับมีไหมฮะมีนะฮะเอาละครับ ผ่านไปแล้วเนี่ยแต่ว่าในการลงทุนไม่ใช่มีแค่สามทางเลือกนะฮะฉะนั้นถ้าฟังวงที่สองเนี่ยอาจจะเจอทางเลือกในการลงทุนทางที่สี่ ห้า และหกก็ได้นะครับ ฉะนั้นครับช่วงนี้ครับผมขออนุญาตเริ่มนะครับเสวนาในวงที่สองกันเลยนะครับเป็นเสวนาที่มีชื่อว่า Money Shot on Stage นะครับเป็นการเชิญกูรูที่ปรึกษาการเงินนะครับมืออาชีพจาก K-Group หรือธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับท่านผู้ฟังอาจจะได้เคยได้ยินแต่เสียงนะครับได้ยินแต่เสียงโอ้โหทำไมคุยเก่งจังเลยทำไมคุยแล้วได้เนื้อหาสาระจังเลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับนำเอาตัวจริงเสียงจริงนะครับของแต่ละท่านซึ่งวันนี้เราเชื้อเชิญมาสามท่านเนี่ยมาคุยกันสดๆบนเวทีแห่งนี้เลยนะครับท่านแรกครับท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจลูกค้าบุคคลและเครือข่ายบริการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณชาติชายพยุหนาวีชัยหรือพี่บูครับเรียนเชิญครับ นะพี่บูของเรานะครับนี่ตัวจริงนะฮะเรียนเชิญครับพี่บูครับ อ่าเก้าอี้ที่สองจากนะครับ พี่บูจะมาคุยให้ฟังด้วยนะครับว่าเอ๊ะจะมีทางเลือกที่สี่หรือเปล่านะครับหลังจากหุ้นกู้ทองกองทุนไปแล้วพี่บูจะมาคุยให้ฟังว่าแนวโน้มเศรษฐกิจปีหน้าจะเป็นยังไงดอกเบี้ยที่บอกจะขึ้นเนี่ยจะขึ้นเมื่อไหร่นะฮะแล้วลงทุนอสังหาริมทรัพย์แนวรูปแบบไหนดีนะครับเอาละครับท่านที่สองครับ ท่านผู้นี้ไม่ยอมรับฉายาว่าเป็นเป็นเป็นอะไรนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นสตรีเหล็กก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเรารู้จักกันดีในฐานะของณจูนใจดีนะครับใจดีในการไปให้ความรู้เสวนามาแล้วแทบจะทั่วประเทศนะครับเป็นคนที่ขายดีจริงๆนะครับในการที่จะได้รับการเชื้อเชิญไปให้ความรู้เรื่องของการบริหารการเงินส่วนบุคคลนะครับณจูนใจดีของเรานะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนการเงินส่วนบุคคลสายงานธุรกิจลูกค้าบุคคลและเครือข่ายบริการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณอุมาพันธ์เจริญยิ่งครับเรียนเชิญครับ มาดูสิครับว่าณจูนใจดีจริงๆหรือเปล่านะฮะณจูนจะมาพูดถึงการวางแผนภาษีให้ฟังด้วยนะฮะ อ่าอยากจะเกษียณอย่างเกษมนะฮะ วันนี้ณจูนจะมาคุยให้ฟังนะครับแล้วก็แผนส่งลูกเรียนต่อนอกด้วยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ ท่านที่สามนะครับใครมาตอนต้นเนี่ยจะเห็นท่านนั่งคุยให้เราฟังว่าเอ๊ะจะซื้อประกันชีวิตจะทำประกันชีวิตยังไงดีให้คุ้มค่านะครับ ท่านนี้ครับท่านเป็นผู้บริหารฝ่ายธุรกิจประกันลูกค้าบุคคลธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนเป็นผู้ที่ไม่เคยปิดบังเลยว่าลูกสองแล้วนะฮะ ตั้งแต่คุยวิทยุกันแล้วก็บอกเลยว่าลูกสองแล้วนะฮะคุณเก๋ครับคุณกิติยาฤกษ์ภูริทัศน์ครับเรียนเชิญครับ ดูหน้าแล้วบางคนไม่เชื่อว่าลูกสองแล้วนะครับเรียนเชิญครับ เอาละครับ เราจะคุยกันนะครับ Money Shot on Stage ปรึกษาการเงินมืออาชีพจาก K Group นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของเราเดี๋ยวเตรียมนะครับจะมีชาร์ตของพี่บูอยู่สี่ชาร์ตนะครับพี่บูจะคุยถึงแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องของทิศทางดอกเบี้ยนะครับรวมทั้งข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจด้วยนะฮะ